คำว่าไม่สบายใจ อย่าใช้ และอย่าให้มันเกิดขึ้นในใจต่อไป ก่อนมันจะเกิด ปล่อยให้มันผ่านไป อย่ารับเอาความไม่สบายใจไว้ ถ้าเผลอไป มันแอบเข้ามาอยู่ในใจได้ พอมีสติรู้สึกตัวว่า ความไม่สบายใจเข้ามาแอบอยู่ในใจ ต้องขับมันออกไปทันที อย่าเลี้ยงความไม่สบายใจไว้ในใจ มันจะเคยตัวทีหลัง จะเป็นคนอ่อนแอ ออดแอด ทำอะไรผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่สบายใจ ทำให้เคยตัว และความไม่สบายใจนี่แหละ เป็นศัตรู เป็นมาร ทำให้ใจไม่สงบ ประสาทสมองไม่ปกติ เป็นเหตุให้ร่างกายผิดปกติ พลอยไม่สงบ ไม่สบายไปด้วย ทำให้สมองทึบ ไม่ปลอดโปร่งแจ่มใส